สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยครับอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับผมจะเลือกเอาฟุตบอลคู่ที่เข้าตามมาฝากกันในแต่ละค่ำคืนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับถ้าอยากจะร่วมสนุกกับเราก็ไปที่ ไลน์ แอดพักยกเจ็ดสิบเจ็ดตามลิงก์ด้านล่างนี้รับรองไม่ผิดหวังฟุตบอลโลกกำลังจะมาสุดสัปดาห์นี้แล้วนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับจริงๆมีโปรแกรมกระชับมิตรทีมชาติแต่ผมว่าการจัดทัพค่อนข้างเดาทางยากครับดังนั้นไปที่ฟุตบอลที่มีความหมายดีกว่านะครับไปเริ่มที่เวลาตีสองสี่สิบห้าครับฟุตบอล เอฟ เอ คัพอังกฤษรอบแรกนัด replay ครับซอฟอร์ซิตี้อันดับเก้าจากลีกทูจะเปิดบ้านเจอกับปีเตอร์โบโรอันดับสี่จากลีกวันนะครับเกมแรกเสมอกันมา ศูนย์ศูนย์ ที่บ้านของปีเตอร์โบโรครับซอฟอร์ดเนี่ยมีคู่กองหน้าเป็นมาคัสแดกเกอร์เล่นกับคาลัมเฮนรี่นะครับในขณะที่ปีเตอร์โบโรคู่กองหน้าจะเป็นอีฟอนเมสันคลาร์กกับจอห์นสันคลาร์กแฮร์ริสนะครับแน่นอนก่อนเกมเขายังยกให้ปีเตอร์โบโรบุกมาเป็นต่อนะครับด้วยความที่เป็นทีมจากลีกวันเจอลีกทูครับอย่างไรก็ตามถ้าไปดูฟอร์มช่วงหลังของซอฟอร์ดก็ไม่ธรรมดาครับพวกเขาอยู่อันดับเลขตัวเดียวในลีกทูนะครับเกมนี้เล่นในบ้านผมว่าไม่ง่ายสำหรับปีเตอร์โบโรที่จะบุกชนะครับดังนั้นตามแต้มต่อวัดใจซอฟอร์ดซิตี้เจ้าถิ่นครับจะไม่แพ้ไปอย่างน้อยใน เก้าสิบ นาทีเชียร์ซอฟอร์ดนะครับ คู่ต่อมาตีสองสี่สิบห้าเวลาเดียวกันครับวอลกิ้งอันดับสี่จากเนชั่นแนลลีกจะเปิดบ้านเจอกับออกฟอร์ดยูไนเต็ดอันดับสิบสองจากลีกวันครับวอลกิ้งเนี่ยมีตัวกองหน้าเป็นเปดักอาร์มอนเล่นกับเจมส์เดลี่ครับในขณะที่ออกฟอร์ดก็ได้กองกลางพ้นแบนนะครับคาเมรอนเบนนากันครับหน้าเป้าเป็นแมทธิวเทเลอร์นะครับก่อนเกมเขายกให้ออกฟอร์ดยูไนเต็ดบุกมาเป็นต่อครับวอลกิ้งแม้ว่าผลงานจะดีมากในเนชั่นแนลลีกนะครับแต่ก็เป็นทีมนอกลีกครับในขณะที่ออกฟอร์ดนี่จะว่าไปผลงานช่วงหลังก็ดีครับโดยเฉพาะในลีกวันไม่แพ้มาห้าเกมนัดล่าสุดก็เปิดบ้านถล่มพอร์ตเวล สี่ศูนย์ ครับผมดูแล้วคู่นี้ออกฟอร์ดยูไนเต็ดยังดูเหนือกว่าทีมนอกลีกแบบชัดเจนครับเชียร์ไปที่ออกฟอร์ดยูไนเต็ดทีมเยือนครับจะบุกมาเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูเพื่อเข้ารอบเชียร์ออกฟอร์ดนะครับ ปิดท้ายที่เวลาตีสามสิบห้าครับไปที่ฟุตบอลลีกรองของโปรตุเกสฟาเรนเซ่รองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับโทรเฟนเซ่ทีมรองบ๊วยนะครับฟาเรนเซ่มีอยู่ ยี่สิบห้า แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเฟเรนเซ่มา ศูนย์ต่อศูนย์ นะครับมีมาโกสโกเมสคุมตรงกลางคู่กองหน้าเป็นรุยคอสตาเล่นกับเปโดเอนริเก้เจอกับโทเฟนเซ่จมรองบ๊วยครับมีอยู่แค่ แปด คะแนนเกมล่าสุดก็บุกแพ้อาคาเดมิโกวิเซอูไป หนึ่งสาม นะครับคู่กองหน้าเป็นอิซซี่ไมก้าเล่นกับยูเซฟเบชูครับฤดูกาลที่แล้วนี่ฟาเรนเซ่เปิดบ้านชนะ สองศูนย์ บ้านโทเฟนเซ่จบ หนึ่งหนึ่ง นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้ฟาเรนเซ่เป็นต่อครับเอาง่ายๆฟาเรนเซ่มีลุ้นแชมป์ด้วยช้ำไปครับตามหลังโมไรเดนเซ่เจ้าจ่าฝูงอยู่เจ็ดแต้มแต่แข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดถ้าเกมนี้ชนะจะลดช่องว่างไปเหลือสี่แต้มครับเจอกับโทเฟนเซ่ที่ฟอร์มแย่ครับผมว่าไม่ต้องคิดเยอะเลยครับเชียร์เจ้าถิ่นฟาเรนเซ่จะชนะแน่หนึ่งประตูมีแน่ไปลุ้นประตูที่สองเชียร์ฟาเรนเซ่นะครับสรุปสามทีมครับผมชอบไปที่ซอฟอร์ซิตี้ออกฟอร์ดยูไนเต็ดและฟาเรนเซ่นะครับเหมือนเดิมนะครับถ้าอยากจะร่วมสนุกกับเราก็ไปที่ ไลน์ แอดพักยกเจ็ดเจ็ดตามด้านล่างนี้ฟุตบอลโลกกำลังจะมารับรองเข้มข้นครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ